ท่านประสบโชคโคตรพงศ์ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคสังวานเจริญยิ่งคุณพิชัยพรหมาครับ ซี อี โอน้ำปลาตาแม่เผาประธานสภาอุตสาหกรรม ขึ้นบนเวที ขออนุญาตเรียนเชิญครับ อาทีมบริหารตำบลตาดทองเอาปรบมือให้กับเทศบาลตำบลตาดทองหน่อยแล้ว แล้วก็ท่านพิจิตรกัญญาวันครับปลัดเทศบาลตำบลตาดทอง อันนี้เป็นแม่งานเป็นแม่งานว่านกับประกวดกองเชียร์กันสนุกสนานวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพดุงเกียรติ สลับศรีที่ปรึกษานายกองค์การ บริหารส่วนจังหวัดยโสธรท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีก่อนอื่นผมขออนุญาต เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปนายกแอน เดี๋ยว เอาสินายกแอนล่องล่องยืนครูก็เบียร์พร้อมพงเหมือนกันนะ สมสมมุติ สมมุติว่ามางั้นฉลองมงคลสมรส ขอบ่าวสาวทั้งคู่จงอยู่สุข <laughs> ไกลความทุกข์รุ่งโรจน์เจริญศรี